เช้าในวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ หกถึงสิบหก นะคะ
ในระหว่างที่พระเยซูประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี ในบ้านของซีโมนคนเคยเป็นโรคเรื้อน มีหญิงคนหนึ่งถือขวดน้ำมันหอมราคาแพงมากมาหาพระองค์ แล้วเทน้ำมันนั้นบนพระเศียรของพระองค์ ขณะพระองค์ประทับและเสวยอาหาร เมื่อสาวกทั้งหลายของพระองค์เห็นก็ไม่พอใจ จึงพูดว่า ทำไมต้องสิ้นเปลืองอย่างนี้ น้ำมันหอมนี้ถ้าขายก็ได้เงินจำนวนมาก แล้วเอาไปแจกคนยากจนได้ พระเยซูทรงทราบจึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่า กวนใจหญิงคนนี้ทำไม นางได้ทำความดีต่อเรา เพราะว่าคนยากจนมีอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอ แต่เราไม่ได้อยู่กับท่านเสมอไป การที่หญิงนี้เทน้ำมันหอมบนกายเรา ก็เพื่อเตรียมการฝังศพของเรา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่หญิงคนนี้ทำจะถูกกล่าวขวัญถึงทั่วโลกที่มีการประกาศข่าวประเสริฐนี้ เพื่อเป็นการระลึกถึงนาง เวลานั้น คนหนึ่งในสาวกสิบสองคน ชื่อยูดาสอิสคาริโอต ไปหาพวกหัวหน้าปุโรหิต บอกว่า ถ้าข้าพเจ้ามอบตัวเขาให้พวกท่าน ท่านจะให้ข้าพเจ้าเท่าไหร่ พวกเขาก็ให้เงินยูดาสสามสิบเหรียญ ตั้งแต่นั้นมา ยูดาสคอยหาช่องที่จะทรยศพระองค์
ค่ะเช้าในวันนี้นะคะ เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในหัวข้อมีโอกาสจงรีบทำนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบธานี ซึ่งอยู่บนภูเขามะกอกเทศ ห่างไกลจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นสถานที่แห่งสุดท้ายที่คนเดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็มจะได้พักผ่อน พระเยซูกับสาวกของพระองค์ก็เคยพักที่นั่นและค้างคืนที่นั่นหลายครั้ง แต่ในครั้งนี้พระเยซูกับสาวกของพระองค์ได้รับเชิญให้ไปรับประทานอาหารที่บ้านของซีโมน ซึ่งเคยเป็นคนโรคเรื้อน แต่ได้รับการรักษาให้สะอาดแล้ว และซึ่งตามประเพณีของคนยิว ใครที่เป็นเจ้าบ้านต้องมักเทน้ำมันบนแขกบ้านที่มาเยือน แต่ในตอนนี้พระเยซูไม่ได้รับการชโลมจากซีโมน ซึ่งเป็นเจ้าบ้านที่เคยเป็นโรคเรื้อน เมื่ออยู่ในบ้านกำลังกินและดื่มกับเหล่าสาวกอยู่ พระองค์ทรงรับการชโลมจากหญิงคนหนึ่ง ชื่อมารี มารีได้ทำให้ผอบนั้นแตกและเทน้ำมันหอมลงบนพระเศียรของพระเยซู ผอบที่มารีทำให้แตกนั้นเป็นสิ่งที่มีราคาแพง ยิ่งกว่านั้นน้ำมันหอมที่มารีเทลงบนพระเศียรของพระเยซูแพงมากกว่าอีก และในเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบังคับให้เธอทำเช่นนั้นเลย เธอทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจสมัครใจของเธอ และเธอก็ไม่ได้ทำด้วยความนึกเสียดาย แต่เธอทำด้วยความยินดี นั่นหมายความว่าชีวิตของมารีได้ถูกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากการกระทำของมารีทำให้หลายคนตกใจ เพราะเป็นสิ่งที่เกินความคิดและความเข้าใจของคนเหล่านั้น บางคนที่ได้เห็นการกระทำของมารีก็บอกว่าทำไมไม่ขายน้ำหอมนี้และนำเงินไปแจกจ่ายให้คนยากจน เพราะน้ำหอมนี้มีมูลค่ามากเท่ากับค่าแรงหนึ่งปีเลยทีเดียว นับว่าเป็นน้ำหอมที่มีราคาแพงมากๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ มารีไม่เพียงแต่เทน้ำหอมลงเท่านั้น แต่เธอยังใช้ผมของเธอเช็ดเท้าของพระเยซู ซึ่งศีรษะของคนเรานั้นนับว่าเป็นอวัยวะที่สูงสุด และสำหรับหญิงชาวอิสราเอลอิสราเอลนั้นจะถือว่าเส้นผมเป็นสิ่งที่มีค่าเหมือนมงกุฎ ดังนั้นเขาไม่ได้ตัดเส้นผม แต่มักจะภูมิใจที่มีเส้นผมยาว มารีได้เอาเส้นผมของเธอมาเช็ดเท้าพระเยซู การกระทำนี้แสดงออกถึงความรักอย่างสูงสุด โดยความเชื่อทั้งหมดของมารีจึงทำให้เธอได้แสดงออกมาเป็นแบบนั้น แล้วพระเยซูได้ติเตียนคนที่ไม่พอใจและคัดค้านการกระทำของมารี แล้วพระเยซูทรงชมเชยการกระทำของมารี เพราะมารีได้กระทำดีต่อพระเยซู คือการได้กระทำดีทั้งด้านดีด้านศีลธรรม และด้านความสวยงามด้วย พระเยซูทรงรับรองว่ามารีกระทำด้วยสุดใจสุดกำลังของเธอ และการที่คนเราต้องการจะช่วยคนยากจนนั้น เรามีโอกาสเสมอ เมื่อไหร่ที่อยากจะช่วยคนยากจน เราก็ช่วยทำได้ตลอด เพราะคนยากจนนั้นมีอยู่ทุกที่ แต่เราคงไม่มีโอกาสที่จะทำดีกับพระเยซูมากนัก เพราะอีกไม่นาน พระเยซูก็จะทรงถูกตรึงที่กางเขน และการที่มารีเอาน้ำหอมชโลมพระเยซูแบบนั้น อีกนัยหนึ่งหมายถึงกำลังบอกว่าเป็นการเตรียมการศพของพระเยซู ตามประเพณีงานศพของคนยิว มักจะทาศพด้วยน้ำมันหอม เพื่อป้องกันศพไม่ให้เน่าเปื่อย หรือมีกลิ่นเหม็น ดังนั้นการที่มารีได้เทน้ำหอมบนพระเศียรพระเยซูนั้นเป็นการกระทำดีแก่พระเยซู เราไม่รู้ว่ามารีจะรู้เรื่องราวพระเยซูมากน้อยแค่ไหน ถึงกล้าทำเช่นนั้น แต่การที่มารีทำแบบนั้นทำให้เราเห็นถึงลักษณะของคนสองอย่าง อย่างที่หนึ่ง คือพวกสาวกที่ไม่เข้าใจไม่พอใจ เสียดายของเรานั้น ทั้งๆที่พวกเขาอยู่กับพระเยซูตลอด รู้เห็นทุกอย่างที่พระองค์ทรงกระทำ แต่ก็ ตรงกันข้ามกับความคิดของมารี เพราะว่าความรู้สึกของพวกสาวกนั้นไม่มีใครที่จะมองเห็น ค่าของพระเยซูมากกว่าที่มารีมองเห็น โดยสิ่งเหล่านั้นทำให้ยูดาห์อิสคาริโอต คนที่เห็นแก่เงิน คนโลภ คิดที่จะจ้องทรยศพระเยซู ทุกคนคะ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นได้ถึงท่าทีถึงสามท่าทีนะคะ ท่าทีที่หนึ่งคือ หนึ่ง มารียอมล้างเท้าพระเยซูเพื่อแสดงออกถึงการเปลี่ยนแปลงตนเอง การทิ้งตัวเองในอดีต และรับเชื่อพระเยซูอย่างสุดใจ เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่จะทรงทำให้เธอได้รับการอภัย เพราะว่าเธอขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงบาปหนาของเมืองนั้น ซึ่งเราทุกคนก็คงไม่อยากให้ใครเรียกเราใช่ไหมคะว่าหญิงบาปหนาชายบาปหนา เราทุกคนล้วนแต่อยากเป็นคนธรรมดา แต่การกระทำของมารีแสดงออกให้เห็นว่าเธอคนที่ชาวบ้านเรียกเธอว่าหญิงบาปหนานั้นได้รับการอภัยที่มาจากพระเยซู ได้แสดงออกถึงความรู้สึกผิดทั้งหมด โดยการที่เทน้ำมันหอม การเอา เอาผมเช็ดเท้าของพระเยซู และอย่างที่สองที่ทำให้เราเห็นท่าทีก็คือความโลภของยูดาห์ซึ่งนำไปสู่การทรยศของพระเยซู ยูดาห์อิสคาริโอตแม้ว่าจะขึ้นชื่อเป็นสาวกของพระเยซู แต่ก็ยังคงติดความเป็นมนุษย์ก็คือการที่เห็นเงินทอง การโลภเงินทอง การหลงในเงินทองมากกว่า เขาอาจจะคิดว่า แผ่นดินที่พระเยซูกำลังพูดถึงนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงและเขาสัมผัสไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะทรยศพระเยซูเพื่อเห็นแก่เงินที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้าและสามารถสัมผัสได้ และอย่างที่สามที่เราเห็นนะคะก็คือพระเยซูให้อภัยบาปแก่มารี แต่ว่าไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เราเขียน เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราได้อ่านไปใช่ไหมคะที่บอกว่าสิ่งเหล่านั้นจะ จะถูกบันทึกเพื่อระลึกถึงนาง อีกในหนึ่งก็คือถูกเพื่อจะสอนเราอีกหลายๆคนที่กำลังที่จะเลือกสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า ให้เราที่จะเป็นเหมือนมารีใช่ไหมคะที่เราจะเลือกพระเจ้า ดังนั้นเมื่อมารีเชื่อพระเจ้าแล้ว เธอจึงนำสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอมาแลกกับชีวิตในพระเจ้ามาแลกกับชีวิตใหม่ รับการเปลี่ยนแปลงทิ้งอดีตหันกลับมาหาพระเจ้า และดำเนินกับพระเจ้า เพราะถ้าเราอ่านในช่วงต่อไป มารีคนนี้แหละค่ะเป็นคนแรกที่มาอยู่หน้าอุโมงค์พระศพของพระเยซู และเธอก็เป็นคนเดียวที่อยู่หน้ากางเขนที่พระองค์ทรงกำลังถูกทรมานในขณะที่สาวกของพระองค์ก็หนีกระเจิงกระจายหมดนะคะ ดังนั้นพี่น้องคะ มารีมองเห็นโอกาสที่ดีที่จะกลับมาหาพระเจ้า โดยการที่ยอมแลกสิ่งที่มีค่าทั้งหมด น้ำหอมเป็นสิ่งที่ผู้หญิงชื่นชอบอยู่แล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่านาทีนี้มารีไม่ได้เสียใดเลยนิดเดียว เธอนำสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบนั้นมาแลกเพื่อจะได้การรับอภัยจากพระเยซู นำมองเห็นโอกาสที่จะทำดี เราเองก็เหมือนกันนะคะ เราได้อ่านพระคัมภีร์มาหลายตอนมาหลายครั้งแล้ว คิดว่าทุกครั้งที่เราอ่านก็คงเป็นเรื่องที่เตือนใจเราได้หลายๆครั้งเหมือนกัน ในการที่เราจะเลือกว่าเราจะทำแบบมารีในการที่ละทิ้งชีวิตเก่า เพื่อที่จะรับชีวิตใหม่ รับความรอดจากพระเยซู หรือเราจะเป็นเหมือนยูดาสที่เสียดายเงินทองมากกว่าที่จะได้รับความรอดในพระเจ้านะคะ ขอให้เราเป็นเหมือนมารีที่มองเห็นโอกาส และวันนี้เหมือนกันในทุกๆวันเหมือนกัน ก็เรายังมีโอกาสที่ยังอยู่บนโลกใบนี้ ใช้ชีวิตให้เป็นคนของพระเจ้าอย่างสมเกียรติ ให้ชีวิตของเราเป็นพระพรไปสู่คนอื่นอีกมากมายนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับในตอนนี้ที่เราได้อ่านแล้วก็ศึกษาร่วมกัน ขอให้เป็นเครื่องเตือนใจในการดำเนินชีวิตของเราให้เราเป็นเหมือนมารีที่ยอมแลกทุกอย่างเพื่อพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ